SMM TV สถานีข่าวกีฬา 24 ชั่วโมง รู้ลึก รู้จริง รู้ทุกสิ่งกีฬาโลก รอบรั้วดิวิชั่น 2 ขอนำเสนอ มังกรทองปากน้ำโพ NSRUFC ทีมในรอบแชมเปี้ยนลีกสาย A ที่ขณะนี้ลงเตะไปแล้ว 3 นัด ชนะเสมอแพ้อย่างละ 1 นัด ยิงได้ 2 ประตู เสีย 3 ประตู เก็บได้ 4 คะแนน รั้งอันดับ 4 ของตาราง ปากน้ำโพ NSRU ทีมในจังหวัดนครสวรรค์บ้านใกล้เรือนเคียงกับทีมนครสวรรค์ FC ที่ได้โค้ชชู ชูศักดิ์ศรีภูมิ เจ้าพ่อบอลดิวิชั่น 2 ที่พาสระบุรีเลื่อนชั้นไปดิวิชั่น 1 และเลยซิตี้เข้ารอบแชมเปี้ยนลีกมาแล้ว เรียกได้ว่าจับทีมไหนได้ลุ้นเลื่อนชั้นตลอด มาในปีนี้เข้ามารับงานปากน้ำโพ พาทีมเข้ารอบแชมเปี้ยนลีกเป็นปีแรกทันที ปากน้ำโพนัดแรกออกสตาร์ทได้อย่างยอดเยี่ยม เฉือนเพื่อนบ้านอย่างพิษณุโลก TSYFC 1-0 จากการทำประตูของจูเลียตไบรคว้า 3 แต้มแรกมาครองได้ นัดที่ 2 เปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมจากแดนใต้ปืนใหญ่ลังกาสุกะ ปัตตานี FC เกมสนุกสุดมันเจ้าบ้านนำก่อน 1-0 จากการยิงของไกลสอนศิลาคำในนาทีที่ 27 แต่ปัตตานีมาตามตีเสมอได้ในต้นครึ่งหลังจากการทำประตูของฟรานซิส จบเกมเสมอกันไป 1-1 แบ่งกันไปคนละ 1 แต้ม นัดที่ 3 ออกไปเยือนทีมแกร่งอย่างอยุธยา FC ต้านทานไม่ไหวพ่ายกลับบ้านมาด้วยสกอร์ 0-2 จากการทำประตูของดูโรซินมี่นาทีที่ 74 และคิมคีซูนาทีที่ 81 นัดที่ 4 จะเปิดบ้านอีกครั้งรับการมาเยือนของระยองยูไนเต็ด ความพร้อมของนัดนี้โค้ชชู ชูศักดิ์ศรีภูมิ บอกเล่ากับทีมงาน SMMTV ว่ามีความพร้อมสมบูรณ์ทุกตำแหน่ง เล่นระบบ 4-4-2 เปิดเกมรุกเต็มที่อย่างแน่นอน โดยตัวหลักอย่างชางซุนวอน สนอโล่งสว่าง วัฒนาพลายนุ่ม พร้อมนำทัพลงสนาม และยังพูดถึง 6 นักเตะที่ถูกตัดสิทธิ์ออกจากทีมในช่วงก่อนเริ่มรอบแชมเปี้ยนลีกว่า แล้วแต่บอร์ดบริหารจะเอาอย่างไร ที่ผ่านมาเป็นแค่เรื่องแตกต่างทางความคิดเท่านั้น และในตอนนี้กลับมาแล้ว 1-2 ราย ได้เข้ามาร่วมซ้อมกับทีมแล้ว และเชื่อว่าการกลับมาของทั้ง 6 รายดีกว่าที่จะไม่กลับมาเลย เพราะทุกคนยังมีชื่ออยู่ในทีม ซึ่งสามารถลงสนามช่วยทีมได้ สุดท้ายยังฝากถึงแฟนคลับของปากน้ำโพ ช่วยเข้ามาให้กำลังใจกันเยอะๆ สร้างวัฒนธรรมการดูบอลปลุกกระแสให้กับคนนครสวรรค์ ซึ่งเชื่อว่าทีมเรามีพัฒนาการการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น และมีลุ้นในเส้นทางดิวิชั่น 1 อยู่ด้วย นัดที่ 4 วันอาทิตย์นี้ SMM TV จะถ่ายทอดสดลีกดิวิชั่น 2 รอบแชมเปี้ยนลีก คู่ระหว่างมังกรทองปากน้ำโพ NSRUFC เปิดบ้านพบกับช้างศึกคะนองระยองยูไนเต็ด สดจากสนามกีฬากลางจังหวัดนครสวรรค์ตั้งแต่เวลา 17:30 น.เป็นต้นไป ซึ่งทั้งคู่ไม่เคยพบกันมาก่อน อย่าลืมติดตามชมนะครับ รอบรั้วดิวิชั่น 2 ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
AIS ลีรากฐานบอลไทย รักและสามัคคีรวมใจกันไว้ AIS ลีเพื่อลูกหลานคนไทย ร่วมกันก้าวให้ไกลจากโลก